ผมอยากรู้ว่าไอ้เขมรจริงๆนี่เป็นคนเชื้อสายคนขอมบ่
บ่
มาจากไส
บ่แม่น
บ่แม่น
บ่แม่น ต้องเว้าจังซี่ก่อนเด้อ เมืองขอมนี่ ขอมก็คืออินเดีย แตกบ้านแตกเมืองมาสร้าง
ถูกต้อง
มาสร้าง สร้างปราสาทนี่ก็ย้อนความสามารถของหมู่พราหมณ์เด้
แม่น
พราหมณ์นี่เก่งแฮงเรื่องสร้างปราสาท ออกแบบเป็นสถาปนิกเบอร์หนึ่งเลย
แม่น
พอสร้างปราสาทแล้วขยายอาณาจักรเจ้าของแล้ว เพราะว่าซุมหมู่เพิ่นนี่เก่งเรื่องการบริหาร พอขยายอาณาจักรได้แล้ว ดั้งเดิมมันสิมีชนเผ่าอยู่แล้วของมัน ก็คือชนเผ่าข่า ข่าเนี่ยอยู่เต็มไปแถวๆ นี้แหละ เต็มเบิด เต็มเทือกเขาพนมดงรักนี่มีแต่ข่า ชนเผ่าข่า
แต่อยู่เป็นกลุ่มเป็นกก
เป็นกก เป็นหมู่เป็นเหล่าบัดนี้
เป็นหมู่เป็นเหล่าซุมนี่
พอแต่ขอมไปตีมอญมาได้ ก็ดึงเอามอญมาเป็นไพร่เจ้าของ เป็นไพร่ มอญมาอยู่ก่อน ก็ไล่ให้หมู่มอญนี่แหละเฮ็ดเวียกบัดนี้ วัฒนธรรมเรื่องขนม ขนมพื้นถิ่นเนี่ยเลยมาจากพวกมอญ มอญเก่งเรื่องการทำขนม เรื่องการเข้าทรงหมู่ผีสางเนี่ยก็มาจากมอญคือกันเด้ แม่มดเนี่ยก็วัฒนธรรมเดียวกันกับมอญเด้ แม่มดที่มีอยู่เนี่ย
เขมร
บาดที่นี่ก็ไปเว้าฮอด ว่ามาฮอด ขยายอำนาจมาขึ้นมาทางเทือกเขาพนมดงรักทางพี้ พนมดงเล็กนี่ ก็มาตีเอาข่าอีก บาดนี่ก็เกณฑ์ข่าเข้าไป
พนมดงเล็ก
เออ บัดนี้ข่ากับมอญพ้อกันก็มาอยู่นำกันก็ได้ลูกได้หลานก็เกิดเป็นเขมร เพราะภาษามันผสมผสานกันระหว่างภาษาข่ากับภาษามอญ มันผสมกันบัดนี้ ผสมกันบัดนี้ก็กลายเป็นชาติพันธุ์ใหม่เรียกว่าเขมรป่าดง เขมรป่าดงก็คือเขมรตั้งแต่เทือกเขาพนมรักนี่ บัวเชด ดงรักนี่ กาบเชิงลงมาจนถึงตอนฝั่งทางทิศเหนือนี่ เขมรป่าดงทั้งนั้น แล้วก็ตอนข้างล่างไปหาเขตของกับประเทศกัมพูชา แถวแถวตะเข็บชายแดน เขมรป่าดงทั้งนั้นตรงนั้นน่ะ เขมรป่าดงสิสังเกตบ่ยากดอก ผิวดำๆ แลๆ แหน่จักหน่อย ตาคมๆ คือจั่งแขกแหน่จักหน่อยน่ะ แม่นเลย นี่ละ แล้วมันมีงานวิจัยรองรับด้วยนะ เรื่องนี้นะ มันไม่ใช่พูดกันลอยๆ มีงานวิจัยเรื่อง DNA เรื่องโครโมโซม แยกโครโมโซม องค์ประกอบโครโมโซมว่าชาติพันธุ์ไหนเชื้อสายของใครมารวมกับของใคร เพราะนี่พอเมืองขอมมันแตก เมืองขอมแตก เจ้าเมืองขอมก็ย้ายมาอยู่ในเขตแดนประเทศเฮานี่แหละ ตั้งแต่สุโขทัยตกลงมาตลอดจนถึงซุมื้อนี่ก็ขอม ไม่ไปไส เพราะนั้นขอมกับเขมรไม่ได้มีความเกี่ยวข้องกัน
คือพระร่วงนั่นล่ะ มาจากขอม เขมรกับ
เอาสังเกตง่ายๆ ศิลปะพระพุทธรูปสมัยสุโขทัย ออกสไตล์ไหน ขอมไหม ขอม อ้าว ปราสาทเมืองลพบุรี พระปรางสามยอด ขอมไหม ขอม นั่น ที่ไป